แรงเลยครับ ไม่มีปัญหานักข่าวเราเข้าใจนะเดี๋ยวดราม่าของที่
ว้าวว้าวเอานอนไหมลูก จ้าจ้าว่าเป็นอย่างจ้าว่าเป็นอย่าง
ถึงแล้ว
ฉะนั้นนอกจาก ที่เหลือเนี่ย น่าจะพอได้ไหม แล้วเดี๋ยวมีผอ.โรงเรียนคปส.มาเนี่ยมันเงินนี่มันอยู่
ต้องหลายคนต้องมีกรรมการหลายคน
เงินมันอยู่ในบัญชี เข้มแข็งเลยอย่าไป รีบเดี๋ยวนายถามหน่อย เข้มแข็งเลยอย่าไป รีบเดี๋ยวนายถามหน่อย อะไรปลูกผักข้างหลังบ้าน
ให้ราคาดีด้วย ขายให้ที่เขา
ให้พี่น้องประชาชนที่โอนเงินเข้ามาเนี่ย ทางท่านผู้ว่าท่านก็เป็นห่วงใยนะครับท่านก็ให้ผมลงมาช่วยดูนะครับเพราะว่า เงินหนึ่งเงินจำนวนมากนะครับการใช้จ่ายต่างๆ แล้วก็ตอนนี้ก็มีกระแสออกมาว่า ไม่เดี๋ยวกลัวว่าไม่ตรงวัตถุประสงค์นะฮะตอนนี้เราก็ได้ เชิญนะฮะผู้ที่ น้อง เขาเคารพนับถือนะฮะอย่างเช่นผอ.โรงเรียนกาฬสินธุ์วิทยาสรรพ์เช่น เจ้าของสำนักติวบ้าน บ้านความรู้เนี่ยมาเป็นที่ปรึกษานะครับ
นะครับขออนุญาตก็จะเรียนสอบถามน้องเนาะ ในประเด็นที่ทางโซเชียลเขาสงสัยเกี่ยวกับพวกเช่นน้ำหอมพวก iPad อะไรเนี่ยน้องด้วยก็มาด้วย
ก็อันนั้นชื่ออาจารย์เหม นะฮะเป็น สำนักติวบ้านความรู้นะฮะซึ่งเป็นคนดูแลติวน้องเขาก่อนจะสอบเข้าแพทย์ได้เนี่ย ก็จะเชิญมาด้วย นะครับก็สัก3คนนะฮะ
เป็นด้วยกรรมการการใช้จ่ายเงินตัวนี้
คือให้มาดูแลเรื่องเงินคือเงินเนี่ยน้องเขาก็ไม่คิดว่าจะได้มามากขนาดนี้นะครับแต่เมื่อมันมากขึ้นผู้มีจิตศรัทธามากขึ้นเนี่ย ในการใช้จ่ายเงินเนี่ยมันก็ต้อง มีที่ปรึกษาในการใช้จ่ายเงินนะครับเบื้องต้น ก็ให้ทางน้องโวเนี่ยไปทำแผนการใช้จ่ายเงินมาเพราะแพทย์เรียน6ปีเนี่ยว่าจะมีเงินใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ นะครับ เมื่อได้เงินยอดเงินจำนวนนี้มาแล้วเนี่ยว่าจะใช้จ่ายใน6ปีนี้เท่าไหร่เราก็จะเก็บเงินตัวนั้นน่ะ แยกบัญชีออกมานะครับ สำหรับเงินส่วนที่เหลือเนี่ย เมื่อวานนี้ได้คุยกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรพ์รวมทั้ง คุณครูเหม สำนักติวบ้านความรู้เนี่ย ก็ มีความเห็นตรงกันว่าควรจะเก็บเอาไว้เป็นทุนให้น้อง นะหลังจากเรียนจบแพทย์6ปีแล้ว อาจมีความจำเป็นที่จะต้องเรียนต่อแพทย์เฉพาะทางหรือไปต่อสาขาที่ต้องใช้เวลาอันนั้นอาจจะต้องใช้เงินจำนวนมาก นะครับ การเก็บเงินเนี่ย เมื่อปรึกษากันหลายทางทางหนึ่งก็คือการไปซื้อสลากออมสินในชื่อของน้องให้มีกำหนดระยะเวลาอย่างน้อย5ปีเอาไว้นะครับ มันจะได้ดอกผลที่กินแล้วก็จะได้ไม่เป็นเงินสดนะอันนี้เป็นแผนคร่าวๆที่เราคุยกันไว้ นะครับแล้วขอเรียนนะฮะจากการตรวจสอบเมื่อวานเนี่ยคุยกับทางเจ้าของบัญชีเนี่ย เงินที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้ใช้จ่ายอะไรยังอยู่ในบัญชีครบถ้วนนะครับยังอยู่ในบัญชีครบถ้วน
ยอดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ยอด3ล้านเท่าไหร่3 ล้าน 7
795,000
3,795,000 นะครับ
ก็ตอนนี้ยุติการปิดรับแล้ว
ขณะนี้ ตั้งแต่วันที่มาเยี่ยมครั้งที่แล้วก็คุยกันแล้วบอกว่าเงินที่ใช้ในการเรียนเนี่ย มันพอแล้วแล้วมันมากนะฮะก็ให้น้องเขาไปปิดบัญชีก็ดำเนินการปิดบัญชีไปเรียบร้อยนะครับปิดบัญชีที่รับบริจาคเนี่ยไม่สามารถจะโอนเข้ามาได้แล้ว นะครับแล้วให้น้องเขาเปิดบัญชีใหม่เอามาพักรอเอาไว้ครับ
ในประเด็นที่ทางโซเชียลเขาสงสัยเกี่ยวกับพวกเช่นน้ำหอมพวก iPad อะไรเนี่ยน้องชี้แจง
iPad มีจริงๆค่ะไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังเพราะว่า หนูก็ต้องใช้เรียน บ้านหนูก็มีอินเทอร์เน็ตจริงๆเพราะว่าก็มีช่วงที่เรียนออนไลน์ด้วยอินเทอร์เน็ตก็จำเป็นใช่ไหมคะ มันก็ไม่ได้ราคาสูงมากค่ะก็ มันจำเป็นของจำเป็นต้องมีค่ะสมัยนี้ต้องมีอินเทอร์เน็ต
ครับ
ตอนแรกที่หนูเลือกซื้อ iPad เพราะว่า มันเขียนได้ ระหว่าง iPad กับโน้ตบุ๊กจะซื้ออะไรดี ก็เลยเลือกซื้อ iPad เพราะเขียนได้ด้วย จะได้ประหยัดค่าชีตติวด้วย ค่ะ แล้วที่เลือกซื้อ iPad Pro เขาบอกว่ามันแพงที่สุด ก็ไม่ได้แพง หนูก็ซื้อรุ่นต่ำสุดของ รุ่นนี้แล้วค่ะ เพราะว่า หนูกะใช้ยาวๆไปเลยค่ะ ซื้อครั้งเดียว ก็ซื้อของดีไปเลยค่ะ 5-6 ปี ใช้แบบไม่ต้องเปลี่ยน เป็นตอนที่หนูซื้อเป็น ชิปตัวล่าสุดด้วยค่ะ ก็เลย น่าอัปเดตรุ่นได้อีกนาน ก็เลยเลือกที่ซื้อตัวนี้ค่ะ
น้ำหอมนะฮะ
น้ำหอมราคาหลักร้อยค่ะ ไม่ได้ถึงขนาดนั้น
ซื้อจากคลองถมนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นซื้อก้นขวดที่มันเหลือน้อยแล้วเป็นมือสองค่ะ ซื้อมา ค่ะ ราคา 300 บาท 5 ml ค่ะ
คือน้องจะบอกว่า อุปกรณ์สิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวอย่างเราซื้อก่อนที่เราจะได้รับเปิด
ก่อนหน้านี้นะคะ หนูมีอยู่แล้วค่ะ ปากกาหนูก็ มันจำเป็นต้องใช้เรียนนะคะ ปากกาสีก็ราคาไม่ได้แพงมาก ก็จำเป็นต้องใช้
เก็บเงินยังไงที่เอามาซื้อเนี่ย
เงินที่ซื้อ ได้มาจากไหนครับ
ทำงานค่ะ ที่จริงก็เริ่มทำตั้งแต่ม.ต้นแล้ว แต่ไม่ได้ทำเต็มตัว ค่ะ ก็ทำเสาร์อาทิตย์บ้าง
เหมือนเป็นทุนเหมือนเป็นการหาทุนเรียนตัวเองด้วย แบ่งเบาภาระให้ผู้ปกครองฮะ
อะไรนะคะ
เป็นการแบ่งเบาภาระให้ผู้ปกครองด้วยฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า หนูก็ การหนูอะอยากซื้ออะไรก็ไม่ได้อยากขอแม่อย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยทำงานเพื่อจะได้แบบมีของตัวเองค่ะ แล้วเรื่องจัดฟันหนูจัดตั้งแต่ม.4 แล้วค่ะ ก็ตอนนั้นก็ ทำงานมีเงินเก็บประมาณก้อนนึง ก็เลยเลือกที่จะไปจัดฟันค่ะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องฟันค่ะ ก็ค่ะ ใช้สตินิดนึงค่ะ
เราจะบอกอะไรถึงผู้ที่มาบริจาคเงินให้เราบ้างว่าเราจะยืนยันได้ไหมว่าเราจะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ให้เกิดประโยชน์กับการศึกษาของเราจริงๆ
ค่ะ ก็มีผู้ดูแลจริงๆค่ะ ไม่ได้ใช้จ่ายเพื่อข้าวของส่วนตัวหรือนอกวัตถุประสงค์แน่นอนค่ะ แล้ว ท่านคะ คือมีคนอยากให้โอนตังคืนนี่สามารถทำได้เลยไหม
เดี๋ยวค่อยไป สั่ง
สุดท้ายครับหนูครับแล้วบ้านคุณพ่อคุณแม่แล้วหนูมีกี่หลังครับ
มีแค่นี้แหละค่ะ เท่าที่เห็น ถ้าคนที่พูดบอกว่ามีก็ หาหลักฐานมาก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันไม่มีจริงๆ
โอเคครับ